สวัสดีครับ ผมธรรมศักดิ์ สมนันท์รหัสนักศึกษา 5310061188 ครับ วันนี้ผมจะมาทำสปริงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่สเก็ตนะครับ แล้วกด Top Plane นะครับ จากนั้นนะให้เราสร้างวงกลมขึ้นมา 1 วนครับ ขนาด diameter เป็น 24 นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด exit sketch ครับ จากนั้นคลิกที่เส้นนะครับ เข้าไปที่ insert curve แล้วก็ Helix Spiral นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Pitch and Revolution ให้ผู้ผิดครับ Height and Revolution นะครับ ขนาดเป็น 70 นะครับ 5 เกลียวนะครับ 0 องศา กดถูกนะครับ เราก็จะได้เป็นเกลียวๆมานะครับ จากนั้นให้เรากดที่จุดนะครับ แล้วกด Shift กดที่เส้น Spiral นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ Insert นะครับ Reference Geometry ครับ Plane นะครับ แล้วก็จะโผล่ plane ขึ้นมา1 plane ครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้างวงกลมนะครับที่ plane นั้นนะครับ สร้างวงกลมที่จุดตรงกลาง ขนาด diameter เป็น 5 นะครับ โอเคครับ จากนั้นให้เราทำการ revolve นะครับ ไม่ใช่ครับ จากนั้นให้เราทำการ exit กด exit sketch ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการ sweep นะครับ sweep มันออกมานะครับ sweep ออกมาดังภาพเนี่ยจะเราได้ sweep มาแล้ว จากนั้นนะครับให้เรากดที่พื้นที่นะครับ กด sketch convert entity กดเส้น center line ขึ้นมาครับ เราจะสร้างเส้น center line ขึ้นมา จากนั้นให้เราทำการ revolve นะครับ revolve เป็นระยะ 90 นะครับ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดที่พื้นที่นะครับ Sketch Convert Entity Center Line ก็ลากขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการ revolve เป็นระยะ 180 นะครับ ซึ่งด้านบนครับเราก็ทำเช่นกันนะครับ กดพื้นที่นะครับ Sketch Convert Entity แล้วก็ Center Line นะครับ ลากเส้นแต่ Center Line มาขนานนะครับ ครับ แล้วก็ทำการ Revolve เป็นระยะ 90 นะครับ แต่ต้องกลับด้านด้วยนะครับ แล้วก็ทำอีกรอบครับ กดพื้นที่นะครับ Sketch Convert Entity Center Line นะครับ ลากขึ้นไปให้ ตั้งฉากนะครับ แล้วก็ทำการ Revolve เป็นระยะ 180 กลับด้านนะครับ แล้วก็ทำการ มันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ